อิงทำอะไรลูกดึกแล้วนะ
เล่นเกมเปียโนค่ะ
โอ้ยเล่นเกมอะไรอีกไหนมันไม่อ่านล่ะหนังสือตึงเดือดที่ซื้อมาเมื่อวานน่ะ
อ่านจบแล้ว
จบแล้วจริงนะ
จริง
โอ้โหหนังสือเล่มเบ้อเร่อนะ
ก็ใช่ไงก็แบบอ่านเล่มหนึ่งก็ครึ่งวันอีกเล่มหนึ่งก็ครึ่งวัน
เออถ้าหนังสือเรียนขยันแบบนี้ก็คงจะดีนะนี่หนังสือการ์ตูนนี่อ่านแป๊บแป๊บเล่มหนึ่ง300-400
แม่หนูมีอะไรอยากจะ นะก็คือ
อะไรอ่ะ
ขอสกูตเตอร์ในวันเกิดหนู
ขอสกูตเตอร์
ใช่
อ้าวไหนเมื่อวานบอกว่าถ้าซื้อตึงหนืดแล้วจะไม่เอาอะไรอีกไง หนูสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะเนี่ยเกี่ยวก้อยกันอย่างนี้เลยว่าจะไม่เอาอะไรอีกแล้วในปีนี้น่ะของเล่นน่ะนี่มันเพิ่งมค64เมื่อวานหยกๆเลยนะวันนี้มาบอกจะได้อยากได้สกูตเตอร์ไอ้คำสัญญานี้ไม่เป็นสัญญาเลยใช่ไหม
ก็ แม่ไม่เคยดูอ่ะแม่ไม่เคยได้ยินอ่ะแม่แบบไม่ทันสมัยเลยอ่ะที่เขาบอกว่าเริ่มต้นกันใหม่ได้ทุกวันเริ่มต้นกันใหม่ได้ทุกชั่วโมงเริ่มต้นกันใหม่ได้ทุกนาทีเริ่มต้นกันใหม่ได้ทุกวินาทีไงก็แบบสัญญาอะไรก็ลืมๆไปเหมือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาบอกว่าส่งท้ายปีเก่าปีเก่าก็คือเราทำอะไรผิดพลาดไปก็ทิ้งไว้ตรงปีเก่าอย่าเอามาอยู่ในปีใหม่ไงปีใหม่เริ่มใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คำว่าสัญญาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เพิ่งเริ่มอ่ะ
เนี่ย
จะหัวเราะอะไรมากมาย
ขำขำจะลืมสัญญาอะไรนักหนา
อ๋ออ๋ออ๋อลืมแล้วนะงั้นหนูขอสกูตเตอร์นะแม่นะ
เฮ้ยไอ้คำพูดน่ะพูดแล้วมันต้องรักษานะมันไม่ใช่ว่าพูดเมื่อวานบอกทั้งปีจะไม่เอาอะไรพอวันนี้บอกเริ่มต้นใหม่ มันไม่ได้ มันไม่ได้
มันได้ มันได้อ่ะงั้นเกี่ยวก้อย เกี่ยวก้อยขอให้ <laughs> ขอให้แม่ซื้อสกูตเตอร์ให้สัญญาแล้วโอเค โอเคไหม
สกูตเตอร์มันกี่บาทถ้ามัน5 บาท10 บาทซื้อได้อยู่นะ
แม่สกูตเตอร์บ้านไหน5 บาท10 บาท
ก็นั่นน่ะสิมันมีไหมล่ะ
มันก็ไม่มีมันก็มีตั้งแต่500ขึ้นไปอ่ะ
โอ้มันก็แพงทำไมไม่รู้จักเศรษฐกิจพอเพียงเลยล่ะ
เออแม่แต่มันก็มีวิธีหนึ่งอยู่นะคือเพื่อนหนูอะแม่เออ
อืม
คือเพื่อนหนู เขาแบบไม่ได้ไปซื้อสกูตเตอร์เองเขาให้อาทำให้อะนะ
อืม อ่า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 
อืมนั่นแหละแล้วก็แบบมันก็เล่นได้อะนะ
อ่าก็ทำเองสิถ้างั้นเราก็ทำเอง
แต่มันทำยากนะแม่
โอ้ไม่เป็นไรหรอกเราก็ adapt เอา เราก็มีก้านกล้วย แล้วก็มีท่อนของต้นกล้วยเอามาหั่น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 แบ่งแบ่งแบ่งเป็น เขาเรียกว่าเป็นมาก้านกล้วยก็ได้
แม่แต่หนูต้องการสกูตเตอร์
มันก็เหมือนกันแค่มันเรียกต่างกันเฉย
ไม่เหมือนอันนั้นมาการกล้วยมันใช้ขี่อันนี้มันใช้ออกกำลังกายเหมือนขับรถมอไซค์แค่ไม่มีที่นั่งเฉยๆ
ๆจริงเหรอ เอ้ยแล้วทำไมตอนเรียนหนังสืออะไม่แบบ ขยันแบบอย่างนี้บ้าง
ก็ขยันนะ ครูยังชมเลยว่าแบบเป็นเด็กดีเขียนสวย
เหรอคุณครูไหนชมอ่ะ
ใช่ คุณครูคณิตศาสตร์
เหรอเขาชมว่าเขียนสวยใช่ไหม
ใช่
เขียนสวยแล้วทำถูกด้วยหรือเปล่า
ถูก แน่ๆ
ประมาณ10ข้อได้กี่ข้อ
ก็10ข้อ <coughs> ได้ ไม่รู้มันไม่มี10ข้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากจะบอกนะว่าตอนที่สอบอะนะแม่30คะแนนอะไรอย่างเงี้ยได้เท่าไหร่รู้ไหมให้ทาย
30คะแนนก็คงได้ประมาณ10 15 16อะไรอย่างนี้เลยมั้ง
อะไรของแม่นี่แม่จะดูถูกลูกไปถึงไหนหนูได้27ผิดแค่3ข้อ
จริงเหรอ
ใช่
ก็ไม่ได้ดูถูกนะ เออก็ดูถูกก็ถูกแล้วอ่ะดูถูกก็คือ30ได้27ก็ดูถูกแล้วไง
อะไรของแม่เนี่ย พูดไม่พูดกับแม่แล้วไปแล้วดีกว่า
ไปไหนอ่ะ
ไปอาบน้ำเนี่ย
เออไปอาบน้ำไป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 
ไป